จอดอยู่ตรงสี่แยกเนี่ยเราจะเลี้ยวยังไงและเราจะต้องอยู่ตำแหน่งไหนถึงจะเหมาะสม โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Moto Ride Fun แค่บิดชีวิตก็สนุกสำหรับวันนี้เรากำลังจะมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับจอดอยู่ตรงสี่แยกเนี่ยเราจะเลี้ยวยังไงและเราจะต้องอยู่ตำแหน่งไหนถึงจะเหมาะสม ซึ่งไอ้ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของเพื่อนๆด้วยว่าเพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนอย่างผมอย่างเงี้ยผมก็อยู่จันทบุรีใช่ไหม ผมก็จะมีทักมีลักษณะการขับขี่ที่ค่อนข้างง่ายซึ่งถ้าหากไปอยู่กรุงเทพอะที่ผมไปขี่มาก็อาจจะยากเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย แต่พื้นฐานก็อาจจะใกล้เคียงกันหน่อยแต่สิ่งที่สำคัญคือเพื่อนๆต้องมีทักษะในการขับขี่ได้ในระดับหนึ่งแล้วก็วิเคราะห์อนาคตมีความคุ้นชินเกี่ยวกับรถถ้าเพื่อนๆทำสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยมันก็จะสามารถ ขี่ได้ขี่ได้อย่างมั่นใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ การคาดเดาสถานการณ์ด้วยครับ มันเป็นอะไรที่ ควรจะมีอย่างมากถ้าหากเราคาดเดาสถานการณ์ได้เงี้ยเราก็จะรู้ว่าอะไรพอที่จะเกิดขึ้นแต่สิ่งเหล่านี้เกิดจากประสบการณ์ครับ เพื่อนๆสามารถสั่งสมก็ได้ โอเคไปกันต่อครับ สำหรับในกรณีไฟแดงตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะพาไปตรงไหนแต่เดี๋ยวผมจะลองพาไปเรื่อยๆแล้วกันซึ่งปัญหาที่เพื่อนเจอเพื่อนๆบอกว่าถ้าเราอยู่ตรงไฟแดงแล้วเราจะเลี้ยวขวาเนี่ยเราต้องทำอย่างไรโอเคงั้นเดี๋ยวเราพาไปกัน ปึ๊บปึ๊บ ตึ๊ดตึ๊ด โอเคฮะไปเรื่อยๆก่อน ซึ่งถ้าหากเราขับขี่ช้าๆอย่างเงี้ยแล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆสังเกตสภาพแวดล้อมไปครับเราไม่ต้องเอาตัวเองแบบฉันจะชนะให้ได้นี่มันไม่ใช่การแข่งขันไอ้ที่ชนะอย่างผมที่ผมกล่าวเนี่ยคือการที่แบบมึงจะมาเบียดกูไม่ได้นะอย่างงี้หรือแบบ ฉันมาก่อนฉันทางถูกก่อนไอ้สิ่งเหล่านี้เราอาจจะต้องใช้ความเขาเรียกว่าความเมตตากรุณาเข้าช่วยครับ <laughs> เพราะว่าทุกคนนะเขาก็แค่ต้องการที่จะไปถึงจุดหมายให้ได้ในรูปแบบของเขานะครับเนี่ยเช่นอยู่ดีเขาจะถอนถอยอะไรเงี้ยถ้าอยู่ดีเขาถอยเลยปุ๊บ เราก็อาจจะด่าเขา แต่มันก็เป็นอีกกรณีหนึ่งของเขาอ่ะ คือหมายถึงว่าเขาก็แค่อยากจะไปอ่ะอืมต่ออย่างเช่นเราอย่างเช่นเราจะไปทางซ้ายอย่างเงี้ยเราต้องดูด้วยว่าป้ายซ้ายเนี่ยผ่านตลอดหรือเปล่าถ้าป้ายซ้ายรอสัญญาณไฟเราก็ต้องรอนะครับ ไปเรื่อยๆ ต่อไปครับขับตรงไปเลย แป ซึ่งด้านหน้าของผมเนี่ยมันจะมียูเทิร์นเนาะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปตรงยูเทิร์นกัน ในการที่แบบเราขับขี่ตอนนี้นะที่ผมอยู่นะตอนนี้คือมันไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่มีไอ้เส้นขาวใช่ไหมเราก็ขับขี่ในแบบให้ใกล้ๆชิดเส้นขาวให้มากที่สุดครับแต่ที่มอไซค์เขาขี่กับตรงกลางบางทีมันก็ปลอดภัยนะอย่าไปว่า เพราะว่าถ้าหากเขาอยู่ชิดซ้ายจนมากเกินไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนรถชนได้นั่นเอง โอเคมาดูกันต่อ อย่างเช่นด้านหน้าผมเนี่ยมันจะเป็นยูเทิร์นขวาหรือเลี้ยวขวาใช่ไหม เพื่อนๆนะให้เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้เลยครับแล้วก็พยายามชิดอยู่ตรงเลนนี้เลย อ่า พยายามชี้อยู่เลนนี้เลยครับแล้วก็เลาะรถไปเรื่อยๆครับ ตำแหน่งตรงนี้สิ่งที่สำคัญคือเราต้องรู้ตำแหน่งที่ปลอดภัยว่า ถ้าหากเราออกจากตรงนี้แล้วอะเราจะสามารถเลี้ยวไปทางขวาได้อย่างมั่นใจถ้าเช่นในกรณีผมอยู่ตรงนี้ผมจะสามารถเลี้ยวขวาได้ง่ายมากเพราะว่าสองคันนี้มันจะไปฟู่ๆไปใช่ไหมแล้วส่วนคันหลังก็จะตามเราดังนั้นก็ไม่น่าห่วงแต่ถ้าเราจะยูเทิร์น เราก็ต้องชิดขวาให้มากกว่านี้นิดนึง เพื่อที่เราจะยูเทิร์นให้ได้ครับอ่าเราเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้แล้วแล้วเราก็ไปได้เลยครับ <laughs> มันก็มันดูง่ายนะแต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องคาดคะเนรถข้างๆให้ได้อะ มันสิ่งเหล่านี้คือเราไม่สามารถทำตามใจตัวเองได้นะว่าแบบเอ้ยฉันจะทำอย่างนี้นะมันมันไม่ได้มันต้องประเมินสถานการณ์ก่อน พอเราประเมินได้แล้วว่าเอ้ยไอ้สองคันเมื่อกี้มันจะเลี้ยวขวา เราก็สามารถที่จะจ่อตูดเขาได้เลยเอ้ยเราก็อยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า มันปลอดภัย มันปลอดภัยถ้าหากเราอยู่ตำแหน่งไม่ปลอดภัยเช่นอยู่ในระหว่างซอกรถที่แบบใกล้ชิดกันมากๆอย่างเงี้ยอันนี้คือตำแหน่งที่ไม่ปลอดภัย ดังนั้นเราควรอาจจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งในการอยู่ถ้าหากการที่เราจะไปอยู่จุดไหนล่ะมันถึงจะปลอดภัยผมก็แนะนำว่าอาจจะต้องไปชิดขอบขวาหน่อยหาในจังหวะที่แบบมันไม่ชุลมุนจนเกินไป แล้วก็รถสามารถเดินทางไปในทิศทางที่เป็นทางเดียวกันอ่ะมันก็จะปลอดภัย อันนี้ก็เปิดเลี้ยวซ้ายครับ ค่อยๆไปดูไปเรื่อยๆ ปื๊ดปื๊ด โอ้ฝุ่นเข้าตา โอเคครับอ่าเราก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายแต่ในกรณีเนี้ยจะมีรถแซงซ้ายเสมอครับให้เรามองไว้ ดูก่อนอย่างเช่นเราติดอยู่ตรงนี้ปุ๊บอ่าเช็คก่อนมีรถซ้ายไหมไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราจะปาดออกไปซ้ายได้เลยนะ ต่อให้เราจะมาทางตรงแต่เราออกแอบออกเบียดทางขวาแล้วถ้าหากเรามาซ้ายเนี้ยคนเขาจะตกใจ แล้วก็มีโอกาสชนได้เนาะโอเคไปกันต่อครับ ในความเร็วของเขตชุมชนเนี่ยเราไม่ต้องใช้ความเร็วที่สูงมากครับใช้ความเร็วแบบ พอๆกับสภาพแวดล้อม แล้วก็เราสามารถเบรกได้อย่างมั่นใจก็พออ่าอย่างเช่นด้านหน้าครับผมจะเลี้ยวขวาผมเปิดไฟเลี้ยวขวาเลย โอเคครับดูช่องจอดของมอเตอร์ไซค์ให้ดีครับสังเกตดูว่าตรงไหนเป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์ เช่นตรงนี้อ่าเราสามารถเข้าสีเขียวได้นี่เราเข้าตรงนี้ได้ครับ และเราก็อยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า เหมาะสมละเพราะว่าคันด้านหน้าเขาจะ เลี้ยวไปอย่างแบบเรื่อยๆรถยนต์ก็จะเบียดไปแล้วคันซ้ายมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะเบียดไปหรือจะตรงไปเร็วกว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ตำแหน่งที่เราอยู่อย่างเงี้ยเราจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ เช่นกรณีนี้อ่าเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บอ่ามีรถหวอมาอาจจะต้องช้าลงดูว่าเขาจะไปทางไหน โอเครถหวอมาครับรอให้เขาไปก่อนยังไงก็ตามให้เขาไปก่อนเสมอครับชิดซ้ายชิดขวาได้เลย โอเคครับไปได้ปุ๊บอ่าพอเราไปเสร็จปุ๊บมันก็จะง่ายขึ้นสังเกตรถซ้ายด้วยครับเผื่อรถออกมองไป จุดที่เราจะไปเสมอครับอ่าพอเราเลี้ยวเสร็จปุ๊บปิดไฟ เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นสำหรับการเลี้ยวขวาในสี่แยกไฟแดงนั่นเองซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่ง่ายใครๆเลยกับใครหลายๆคนเนาะแต่มันก็อาจจะยากกับใครหลายคนด้วยเช่นกันผมก็จะมาช่วยเหลือสำหรับคนที่เจอปัญหาเช่นนี้ด้วยครับโอเคถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่อง Moto Ride Fun แค่บิด ชีวิตก็สนุก และถ้าหากเพื่อนๆมีปัญหาในการขับขี่ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวเราจะเข้าไป ทำคลิปแล้วก็แก้ไขปัญหาให้เพื่อนอย่างแน่นอนครับและถ้าเพื่อนๆมีวิธีการ เลี้ยวยูเทิร์นยังไงก็สามารถมาแบ่งปันกันได้นะ เดี๋ยวเราจะได้ไปสอนเพื่อนๆกันโอเคครับไปเจอกันต่อ